นี้พอดีป๊าป๊าไปที่ตลาดนัดสายใต้มา แล้วก็นี่เลย ไปซื้อวุ้นหลอดมานะครับน้องๆ โอเค ทีนี้วุ้นหลอดเนี่ยมีเยอะแยะเลยมีหลายสีเลยนะครับ มันมี
แรนโบมากเลยค่ะ
มีแรนโบว์มากเลย โอ้โห นี่เลยอ่ะเอาน้องสาวสีอะไร สีฟ้า
ป้า
สีฟ้า อ่ะโอเคอ่ะกิน อ่ะน้องระดากินอันนั้นราสีอะไรน่ะ
เขียว
สีเขียวรสชาติเป็นยังไงไหนรีวิวให้เพื่อนๆฟังหน่อยเร็ว
อร่อยด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็หวานค่ะ
เหรอ รสชาติเป็นอะไรอ่ะ
อืมเอาไว้นิดนึงค่ะ
อืม โอเค อ่ะอ่ะต่อไปเอาสีม่วง อ่ะอ่ะอ่ะสีม่วง โอ้นี่กินกันอร่อยเลยนะครับน้องๆ ดูสิ โอ้พี่ดากินเร็วมากเลย อือหือยี่สิบบาทเองนะครับเนี่ย ถุงหนึ่ง โอ้กินกัน แต่ว่าน้องๆอย่ากินกันเยอะนะครับ เพราะว่ามันคือขนมหวานเนาะ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ กินแค่พอหายอยากพอนะครับผม อันนี้ อ่า โอเค เป็นไงไหนไม่บอกเลยแล้วสีม่วงรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
อืมเจ้าสีเหลืองค่ะเหลือง
อ่าสีเหลืองรสชาติเป็นยังไง
รสชาติเป็นไงคะ
อ้าว
รสชาติเป็นยังไงคะ
ไหนรสชาติเป็นยังไง
อร่อยค่ะ
อร่อย อ่ารสชาติ อ่าไหนต่อไปสีอะไรไหนจะรีวิวสีอะไร
กูดไหม
สีนี้
กูดไหมกูดไหม
อืมกูดไหมกูดไหม ไหนกูดยังไง ไหนลิสาไหนกูดยังไง
กูดไหม
อื
กูดยังไง
ม
กูดไหมคะ
กูดเหรอ โอ้โห อร่อยสุดยอดเลยใช่ไหมอือหือ
ต่อไปสีชมพูมากค่ะ
อ่าไหนไหนพี่อาดูดปูดเลยพี่ดูดปูด ปูด โอ้โห หมดหลอด กินเร็วไปแล้วโอ้ปูดหมดหลอด อ่ะไหนน้อง
เจ็บแบบเลย
อืม เอาสีอะไรต่อ
เจ็บกลัว
กลัวอะไร อร่อย ไหนแล้วน้องได้สาวสีอะไรต่อ สีเขียวไหม
อี
เขียว อ่ะดูดปูด โอ้ อ่า อืม อ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะดูดปูดเดี๋ยวดูด โอ้โห สุดยอด นี่นะครับน้องๆ มันก็จะเป็นหลอดๆอย่างนี้มาเนาะ อ่า เขาก็ใส่หลอดมาอย่างนี้แหละครับน้องๆ แล้วก็ดูดปูดเลย อ่ะ อ่ะ ดูด โอ้โห โอเค ก็คลิปนี้ก็อร่อยอร่อยกันมากแล้วนะครับน้องๆ โอเค งั้นเดี๋ยวให้พี่ดาบ๊ายบายก่อนฝากช่องเร็วพี่ดา
กดไลค์กดตามกด subscribe กดติ ตามช่อง อืม ก็
ช่องอะไร
ช่องหนูนิสากับ พี่ Rada Risa แองกี้บีด้วยนะคะ
โอเค อ่า โอเค ยังไงกินแล้วออกกำลังกายกันด้วยนะครับน้องๆ โอเค งั้น งั้นสวัสดีครับผม บ๊ายบาย อ่า บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย จุ๊บด้วย จุ๊บ จุ๊บ อืม โอเค